ตำรวจท่องเที่ยวจังหวัดเชียงใหม่เข้าไปตรวจสอบบริษัทนำเที่ยวย่านตำบลช้างคลานอำเภอเมืองเชียงใหม่เมื่อช่วงต้นเดือนที่ผ่านมาค่ะหลังจากพบบุคคลนำทัวร์น่าสงสัยที่ท่าอากาศยานจังหวัดเชียงใหม่ จากการตรวจสอบพบว่าบริษัทแห่งนี้มีชาวสิงคโปร์ถือหุ้น สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าถูกนายทะเบียนธุรกิจนำเที่ยวเพิกถอนใบอนุญาต ในการให้บริการลูกค้าจึงมีความผิดฐานประกอบธุรกิจนำเที่ยวโดยไม่ได้รับอนุญาต ล่าสุดตำรวจท่องเที่ยวกำลังตรวจสอบเส้นทางทางการเงินว่าเข้าข่ายกรณีเป็นชาวต่างชาติแล้วก็มีการประกอบกิจการผ่านนอมินีหรือไม่ นอกจากการกวดขันจับกุมบริษัทนำเที่ยวผิดกฎหมายแล้วค่ะตำรวจท่องเที่ยวยังไปเร่งตรวจสอบมัคคุเทศก์ชาวต่างชาติเพราะถือเป็นการลักลอบทำงานในอาชีพสงวนของคนไทยรวมไปถึงมัคคุเทศก์ที่ทำผิดเงื่อนไขอย่างเช่นไม่มีใบอนุญาตไม่มีใบสั่งงานหรือว่า job order และไม่ทำประกันภัยให้กับนักท่องเที่ยว ซึ่งที่ผ่านมาสามารถจับกุมบริษัททัวร์ผิดกฎหมายได้ สามถึงสี่ แห่งและมัคคุเทศก์ที่กระทำผิดเดือนละกว่า หกสิบถึงเจ็ดสิบ รายโดยเฉพาะชาวต่างชาติค่ะลักลอบมาทำงานเป็นมัคคุเทศก์แต่อ้างว่าพาญาติหรือว่าพาเพื่อนมาท่องเที่ยวไม่ได้เป็นการรับจ้างทำงานทำให้เจ้าหน้าที่ต้องใช้เวลาในการรวบรวมพยานหลักฐานให้ชัดเจน
เวลาไปร้านอาหารไปอะไรเงี้ยไอคนเนี้ย เป็นคนจ่ายให้ทั้งหมดกลุ่มนี้หรือเปล่า ถ้าสมมติไปเช็คสักสองสามล้าน ว่าไอ้สามล้านเนี้ย ใน เอ เนี่ยจ่ายเงิน เป็นเจ้าภาพเนี่ยทั้งสามล้านเลยเนี่ย ก็ถือว่าเข้าข่ายแล้ว พอเข้าข่ายเสร็จปุ๊บผมถึงจะเริ่มดำเนินการตามกฎหมายได้ซึ่งขั้นตอนมันค่อนข้าง ซับซ้อนกว่าคดีอาญาทั่วไป
และล่าสุดค่ะในสื่อสังคมออนไลน์ก็มีการส่งต่อภาพเนี่ยค่ะภาพนี้เลยค่ะกลุ่มคนลักษณะที่คล้ายกับชาวจีนไปชูป้ายรับนักท่องเที่ยวที่ท่าอากาศยานเชียงใหม่อ้างว่ามารับเพื่อนเพื่อพาไปเที่ยวนะคะแต่ก็มีการตั้งข้อสังเกตว่าทำไมกลุ่มนี้ถึงมารับเพื่อนทุกวันและกลุ่มนี้เนี่ยเป็นมัคคุเทศก์เถื่อนหรือเปล่า นายศรีหเดชเจียเจษดารองประธานสมาพันธ์มัคคุเทศก์อาชีพแห่งประเทศไทยภาคเหนือบอกว่าปัญหามัคคุเทศก์เถื่อนยังคงมีเกิดขึ้นโดยเฉพาะกลุ่มไกด์ชาวจีนค่ะนอกจากส่งผลกระทบทำให้มัคคุเทศก์จริงๆไม่มีงานทำแล้วก็ยังสร้างภาพลักษณ์ลบด้านการท่องเที่ยวเกิดปัญหานะคะโดยเฉพาะเวลาที่เกิดอุบัติเหตุไกด์มักจะไม่ทำประกันภัยให้กับนักท่องเที่ยว ขณะที่การตรวจสอบของตำรวจก็ยังมีข้อจำกัดจึงเสนอให้มีหน่วยงานอื่นๆร่วมบูรณาการตรวจสอบด้วย
ก็คง ต้องให้ หน่วยงานอื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นของแรงงานก็ดีนะครับ ของตม.ตรวจคนเข้าเมืองก็ดีเนี่ย ร่วมกันช่วยกันตรวจสอบครับเรื่อง การทำทัวร์เถื่อนซึ่งมันไม่ได้กระทบ เฉพาะผู้ประกอบการที่ทำถูกต้องตามกฎหมายเท่านั้น มัน มีผลด้านความมั่นคงอื่นๆด้วย
ด้านนางพิกุลเรืองชัยนายกสมาคมมัคคุเทศก์เชียงใหม่ระบุว่าปัญหามัคคุเทศก์ต่างชาติมาแย่งงานมัคคุเทศก์ไทยยังมีอยู่ค่ะไม่ใช่แค่เฉพาะกลุ่มชาวจีนนะคะแต่ว่ายังมีมัคคุเทศก์เกาหลีใต้ที่มารับงานรวมไปถึงบริษัทนำเที่ยวของชาวยุโรปซึ่งมีข้อมูลว่าอาจไม่ได้จดทะเบียนเป็นบริษัทนำเที่ยวที่ถูกกฎหมายจึงเรียกร้องให้ตำรวจท่องเที่ยวและนายทะเบียนธุรกิจนำเที่ยวและมัคคุเทศก์สาขาภาคเหนือจังหวัดเชียงใหม่เข้ามาตรวจสอบโดยเน้นไปที่การติดตามการทำงานของบริษัททัวร์และมัคคุเทศก์ในแหล่งท่องเที่ยวที่อยู่ห่างไกลจากเขตเมืองค่ะอย่างเช่นอุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์เพราะถือว่าเป็นพื้นที่ช่องว่างที่ยังไม่มีการตรวจสอบอย่างจริงจัง นอกจากนี้ยังเรียกร้องให้เจ้าหน้าที่เน้นที่การตรวจสอบไกด์ต่างชาติเป็นพิเศษ ส่วนการตรวจสอบมัคคุเทศก์ไทยอยากให้เป็นไปด้วยความนุ่มนวลเพราะว่าที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่บางส่วนจู่โจมตรวจสอบจนสร้างความตกใจและกลายเป็นภาพลักษณ์ด้านลบสำหรับนักท่องเที่ยวต่างชาติค่ะ